คุณเคยมีความรู้สึกบ้างไหม เวลาเป็นน้องตัวนี้ในเกม Roblox แต่คุณโดนแกล้ง แถวบ้านเรียกโดนแกล้ง ซึ่ง หัวข้อนี้จะเป็นคลิปดราม่าเกี่ยวกับน้องตัวนี้ ซึ่งใครเป็นน้องตัวนี้ใน Roblox และเกมมึงไม่ lag ถึงว่าเจริญ เพราะอะไรล่ะ กูเล่นเกมนี้ กูไปโดนน้ำ3รอบของน้องตัวนี้ เล่นไม่กี่ครั้ง หลุด หมายถึงเกมนั้นหลุด <laughs> คือผมเล่นเกมนี้ไม่ได้นะ คือรอให้กูมี iPhone ก่อน เดี๋ยวกูกลับมาถ่ายคลิป Agent ต่อเลย ไม่ใช่คลิป Agent สิ คลิปแมนเด็ด แต่คุณน่าจะรู้กันดีเลยว่า น้องตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ข้อดีอย่างแรกเลยคือ น่ารักน่ากอด แต่คือพวกมึงจะไปแกล้งน้องอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย คือมึงก็รู้นะเว้ยว่าน้องจะอยู่ส่วนน้องไอ้เหี้ย ถ้าพวกมึงเห็นกูเป็นน้องนะ แล้วพวกมึงเข้ามาตีกูอย่างรุนแรงไอ้เหี้ย หรือในแง่ว่า สมมติกูมีน้องใน mission อยู่ใกล้ๆ แล้วมีพวกพี่เลน2ตัวกำลังจ้องกูเหมือนกำลังจะกินตับกู แต่จริงๆไม่ได้อยากแต่จริงๆก็ไม่อยากพูดคำนี้หรอก แต่คือ มันเป็นคำที่กูอยากพูดประจำ ซึ่งมันติดปากมาตั้งแต่เด็กแล้วจนโต ซึ่ง ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ คลิปนี้ผมไม่ได้มา พากคลิปนะ ผมไม่ได้มาพากคลิป ผมมาดราม่าเกี่ยวกับ น้องตัวนี้ ซึ่ง น้องตัวนี้มีข้อดีคือน่ารัก น่ากอด ซึ่ง น่ารัก สมมุติน้องทำท่าอ้อนเนี่ยแบบ ลูบหัวหน่อยลูบหัวหน่อย แล้วถ้าคุณทำท่าลูบหัวนะ น้องจะมีหัวใจรอบตัว ซึ่ง ก็ ถือว่าดีอ่ะ แต่ไม่เป็น achievement นะ เพราะอะไรล่ะ เขาไม่ได้ใส่ <laughs> เขาไม่ได้ใส่มา ถ้าคลิปนี้ลงหวังว่าผู้สร้างคงไม่ก่อดราม่านะ เพราะถ้ามันก่อดราม่ากูก็เหนื่อยตายพอดีเสร็จ <laughs> ผมไม่อยากโต้กลับกับคนนั้นนะครับ คนที่สร้างเกมนั้นขึ้นมา ผมว่าจะไม่โต้กลับกับผมมานะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็น่าจะรู้กันดี ผมไม่ได้มาพากคลิปนะ ผมมาว่าเล่าประวัติเกี่ยวกับน้องตัวนี้ ซึ่งลืมบอกไปอย่างแรก ลืมบอกไปอย่างหนึ่งเลยคือน้องตัวนี้สามารถคาบอาวุธได้ ซึ่งมันเป็น skill ที่โคตรจะกวนตีนเลย <laughs> กวนมากๆอ่ะ กวนฝ่าเท้านี่แหละ <laughs> สมมุติผมถือกระทะข้าวจีนะ กำลังจะทอดไข่ แล้วก็มีน้อง มามองแบบว่า ขอยืมกระทะหน่อย แล้วกูก็ด่าน้องบอกเฮ้ยน้องเอากระทะพี่คืนไปนี่ไม่งั้นพี่จะเอาเคียวฟาดน้อง แล้วก็มีน้องอีกตัวมาคาบเคียวกู ก็ไม่เป็นไร กูไปซื้อของ แล้วเอาท่อแป๊บมา แล้วก็ฟาดหัวน้องซะ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่อยากทำน้องนะ แต่คือ น้องคาบอาวุธกูไปดึงอย่าง คือเคียว ซึ่งเคียวเป็นของแร่ที่หาได้ยากไงจัดเลย ยากตรงไหนเลย คือมึงต้องสุ่มกาชา นี่แหละเว้ยเหตุผลที่กูไม่ค่อยอยากสุ่มกาชา แต่พวกมึงไม่ต้องพึ่งแล้วเว้ยว่าการสุ่มกาชามันจะยากเพราะอะไรแล้วมันมีรายมาตลอด แต่กูไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้เลย ที่ไม่ได้เข้ามาเล่นไม่ใช่เพราะอะไรนะคือ อย่างแรกเลยคือ frame rate มันตกเกินไปกูเลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ นั่นคือถ้าใครเคยมีประวัติน่าเศร้านะครับอย่างเช่นคุณ ฆ่าปืนได้แต่โดนเคียวฆ่าตายถึงว่า น่าเสียดายนะ <laughs> ว่าอะไรล่ะสมมุติผมดูอยู่ไกลๆนะครับ มีชายคนหนึ่งถือปืนจะเอาไปยิงน้องแต่พลาดท่าโดนน้องกัดหยิบปืนไปขโมยเรียบร้อยหยิบปืนไปซ่อนที่อื่นเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะ บอกประวัติกับไอ้น้องไนท์มิชชั่นด้วยนะน้องไนท์มิชชั่นก็ใครเคยเห็นน้องไนท์มิชชั่นบ้างเห็นในคลิปฝรั่งกันเลยสิแต่ถ้าใครไม่เคยเห็นเด็กดูก็น่าจะรู้ก็ดีแหละไปดูก็ดี น้องไนท์มิชชั่นนะมีข้อดีหลักๆคือ ไม่ใช่ข้อดีสิ คือต้องหาก่อนอันดับแรกคุณจะหาตอนเช้าหรือตอนมืดก็ได้แต่แนะนำให้หาตอนไฟดับ ถ้าไฟดับปุ๊บไปหาเลยแต่แนะนำนะครับมึงต้องอยู่คนเดียวเท่านั้นถึงมึงจะหาได้ ซึ่งอยู่คนเดียวเซิร์ฟไม่ได้ lag มากแต่ของกู lag สัสๆเลย สมมติคุณอยู่คนเดียวเน็ตแรงไปหาน้องใน mission ซะแต่ถ้าคุณเน็ตกากและอยู่คนเดียวและตอนไฟดับ รับรองว่าหลุดออกจากเกมได้ง่ายๆแน่นอน ซึ่งน้องใน mission นะครับ หาได้ยากและก็หาได้ยากและก็หาได้ง่าย คือน้องใน mission ตอนไฟดับหาง่ายแต่น้องใน mission ตอนเช้าหา ตอนไฟยังไม่ดับหาง่ายสัสๆเลยหายากสัสๆเลย ซึ่ง มันมีนานแล้วไอ้น้องใน mission นะ ซึ่งน้องใน mission นะครับเดี๋ยวผมจะบอก skill คร่าวๆแล้วกัน และอย่าลืมนะถ้าใคร กำลังมองหาเกมดีๆเล่นนะใน Roblox พวกมึงก็ไม่ต้องแปลกใจไว้ใน Roblox คือถ้าพวกมึงไม่เห็นกูพวกมึงก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะอะไรเหรอกูไม่ค่อยได้เล่น Roblox ช่วงนี้กูเริ่มเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นแล้วแต่ก็เล่น Roblox เหมือนเดิมเพราะอะไรนะ เล่นเพื่อคลายเครียด เผลอๆกูไม่ได้ Tower Defense ในสัตว์ คือคลิปไม่ค่อยมีอะไรให้ลงเท่าไหร่นะส่วนมากก็จะมีแต่คลิปโง่ๆคลิปนี้จะเป็นคลิปดราม่ากับเกมนี้นะ ถ้าใครเคยเล่น Roblox เม้นมาด้วย และคุณเคยแปลงร่างเป็นน้องตัวนี้ไหมแนะนำนะครับโดนน้ำนี่3 รอบอย่าไปโดนมรกตถ้าโดนมรกตคุณจะกลายเป็นน้องมังกร ซึ่งน้องมังกร กัดได้แต่กอดไม่ได้ แนะนำให้โดนน้ำนี่3รอบเท่านั้นอย่าไปโดนอย่างอื่นถ้าโดนอย่างอื่นคือ มึงกลายเป็นน้องอีกเวอร์ชันหนึ่งได้เลยคือน้องเกี้ยวกาด กับ น้องมังกรซึ่งน้องมังกรมึงแตะน้ำ2รอบไปโดน มรกตแล้วมึงก็จะกลายเป็นน้องมังกร ซึ่งมันจะมีน้องแบบ limited ด้วยนะน้อง limited คือ มึงต้องฆ่าตัวตายไปเพื่อให้ได้น้อง limited ซึ่งน้อง limited หาอย่างยากเลย แต่ก็มีคนเคยได้มาแล้วซึ่งน้อง limited หาโคตรจะยากใครที่เคยทำคลิปเกี่ยวกับไอ้เกมนี้นะเขาจะรู้กันดีแหละว่าไอ้เกมนี้ มันมีอาวุธลับอยู่อาวุธลับหนึ่งคือคันตาน่าของแฮงเกเดบัตตัน ซึ่งเป็น ความลับที่ไม่เคยเปิดเผยให้ใครเห็น ซึ่งคาตาน่า ถามว่ามาจากไหน น่าจะมาจากโลกแมนเน็ต แต่เขาเพิ่งใส่แต่เขาใส่มาก็ถือว่าดีแล้วแหละไอ้เหี้ย แล้วไอ้แฮงบอกว่าใจคอแบบไม่ดีหรอวะว่า ดาบกูไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะใครเอาดาบไปซ่อนวะเฮ้ย ติ๊กกี้มึงเห็นดาบกูไหม มึงเห็นดาบกูไหม มึงเรียกใครสัตว์ มึงเห็นดาบกูไหม ไม่ ไปหาที่อื่นสัตว์นี่บ้านกูไป ที่พูดอะคือแฮงไอ้เคียทริกกี้ในนรกนะ โอเค ถ้าใครอยากจะดู เกมนั้นนะ ไปดูคลิปอื่นกูไม่ถ่ายเกมนั้นให้พวกมึงดูหรอกเว้ย กูถ่ายไม่ถึง10 วิ แม่งก็หลุดละเชื่อถือกูได้เว้ย กูเล่นยังไม่ถึง10 วิเว้ยเกมกูหลุดละ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้แหละถ้าใครดูมาถึงนี่ก็จะรู้กันดีว่าทำไมกูไม่เล่นเกมนั้นเพราะอะไรล่ะข้อเสียมีหลากหลายมากบ๊ายบาย